สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ เจนจาก Kumuang Properties ค่ะ วันนี้ค่ะเจนจะมานำเสนอบ้านราคาผ่อนสบายๆเลย ทำเลดีมากค่ะ ใกล้ตลาดสดอำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่บ้านถวายเองค่ะ ราคานะคะจะเริ่มต้นอยู่ที่ 1,550,000 บาทเท่านั้นเองค่ะ 2 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ เนื้อที่เริ่มต้นอยู่ที่ 31 ตารางวา พื้นที่ใช้สอยกระทัดรัดมากค่ะ 75 ตารางเมตร มีอะไรกันบ้าง เดี๋ยวเจนจะพาไปชมค่ะ